ตัวเอง
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะตอนนี้กับ น้องโพสีกับ แม่เพิ่นมาลิ้นน้ำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้จักมื้อได้แล้วพากันมาลิ้นน้ำเนาะถ้าแม่บัดบ่อยู่ ไปปฏิบัติธรรมพุ่นแหละปักซี่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็เลยสิหาสมหาแซวสู่กันกิน ให้น้องโพสีไปหาข้าวมาสู่แม่กินเองพี่น้องเอ้ย <laughs> จักมีหยังสีหาลงมา เอาแต่ถ้วยเลยลงมา เขากินนะแม่ละสาว เฮาว่าอยากกินหมกม่วงกันโซผู้ผู้ไปนั่งทั้งผู้ บังกล่องหัน อืม แดดก็แห้งพี่น้องเอ้ยน้องพอซีกอยเองพี่น้องจักสิแซ่บหรือบ่แซ่บเลยเนาะ
โอ้ยเอาน้ำตาลลงมาอีกหน่อยสิ
ใส่น้ำตาลหน่อยป้าประจัก อีกแล้วได้ พี่น้อง อาหารสู่กินกับพี่น้อง ต้มอึ่งแล้วก็แจ่วเนาะ ทั้งกินสมทั้งกินข้าวพร้อมกันเลยพี่น้องเอ้ย
มาเด้อสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนมากินข้าวน้ำกันเด้อกินสมน้ำกัน
กินข้าวกินสมน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เบิดแล้ว
เบิดแล้วบ่ มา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 
คืนว่านี่ไปฟังลำเรื่อง
ทางรับเรื่องใส่
น่าหวะ
เออไอ้พ่อว่ามือนี่
น่าหวะ เป็นช่วยจังไดมา
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อมากินนั่น
เป็นช่วย
ส้มหมักม่วงน้ำกันแซ่บๆพี่น้องเอ้ย แล้วว่ากับข้าวเนาะก็มีอึ่ง น้องสาวหลามาผ่าพี่น้อง
คืนนี่เธอ คืนนี่เทิงบ้าน
ขึ้นมาสิขึ้นมานั่งทางนี้
คืนนี่เทิงบ้านนะนะ
มาแม่พ่อ
ได้ยินแต่เสียงโศกคืนนี่จ้ะ
อยู่ใส่
นี่นะเทิงบ้านน้องไหล
แต่พอเขาได้ยินเสียงอึกกระทึกเขาบุญทางใดเหรอ สิกินซีมือเพิ่นเบิ่งเออในสาหาน้ำตาลมานะ
นี่
เอาน้ำตาลเบิดติเฮ้ย โอ้ยน้ำตาลกับเบิดพี่น้องเอ้ย ใครบ่แซ่บกับบ่โทษน้องซีดอกคนนั้น สมแห้ง พอกินอยู่พี่น้องเอ้ย แต่บ่หวานปานใดเนาะน้ำตาลเบิดก่อน พอเบี้ยมานั่งทางนี้ มานั่งนี่นะ
อ้าย
อืม อืมมาสิ
เดี๋ยวนอนเลยบอก
ใครกินแต่แม่เขาเนี่ยเอ้า เอาอะไรกิน
กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวเที่ยงเด้อ
เขาแข็งด้วยสิ
กลัวกูปะนะอันถามมึงรถเข็นกลัวมันเอารถเข็นลงไป
ผู้ใด
แม่เอิ้น
อืม
ค่ะมันสิผ่านลงไป
อืม
มันเอายืมเลาะจากกอง
ให้ทานจักสอบแล้ว
เขาแต่กุ้งจะดำหน้าเขาจะกุ้งเกี่ยวขา
มายังมาได้เลย มันได้จักสอบ
อีว่ามันเป็นมองอีวันไว้มันเหตุไว้
อืม
อีโม
เขาอยู่บ้าน
แม่อีโม มันเลือดทอมนะก็เจ้าสามสิบสอง
อืม
เขาอยู่ขายอะไรเนาะ
บ่มันบ่ได้ขาย มันว่าขุดใช่มันบ่มีไม้บ่แล้ว มันมันเบิดไม้
เห็ดไว้ดังเองเลยเนาะ
อืม
เป็นปียังบ่เบิด ลายไป สีมือน้องพอซีก้อยแจ่วพี่น้องเอ้ย กะแซ่บอยู่เด้อพี่น้อง
แม่เจียวอีโคซีนั่นเฮาเฮ็ดไปแล้ว ปีนี้เพิ่นถามเฮาบ่มีเตาใหญ่เฮาบ่สนใจ
อืม ตัวเดียวพ่ออยู่ตกสองอ่ะ
อืม
อย่าไปที่จักจันทายแล้ว
เราก็ย่าแล้วค่ะปล่อยแล้วกัน
ในมือละจักร้อย
ถ้าไปมาของ
อืม
เดียว
มันก็ยังลายคือเก่าอยู่
อืม แข็งกับแข็ง
อืม บินเก่งเลยเนาะ ทางบ้านเฮามันบอกว่ามีคนติดลาย
ที่สาระแต่
แม่บ่เชิญจะชุ่มสัมผัส
โอ้แถวคืมตะพะบ่
มาคนที่สว่าง มาจักประมาณ
บ่ไปพุ่น หน้าเขาอะนะ หน้าเขาอยู่ให้เรือนค่ะ
ย่าง
พ่อเขาเอาก่อน นั่งไปข้างนอก เอาชวนไปอยู่หอปะปะ
ว่ากูประคองกันยังยังมันไป
แล้วก็ประคองไว้อยู่นั่น
ก็ตื่นมา ตื่นน้ำกันบอก
อืม คิดแล้วอยู่เฮือน
เออเห็นเราไปขายของอยู่ได้เมื่อวานอยู่ตลาดอันบ้านนปัง แล้วก็เราไปขาย
บ่เฒ่าได้โซ่
ให้เผาเนาะ
หัวเราโซ่บ่
ห่วยบ่โซ่เน็ตโอ้บ่เที่ยงบ่ทำ
โอ้
รุดแนวอยากแปลน หยุด <laughs> ถ้าบ่เที่ยงบ่ทำแล้วกัน
ตกใจเลยเขากำลังสิว่าหยุดอะไร <laughs> นี่หยุดก่อน
ก็เลยโซ่งอนงอดแงะ คือใช่รักสันดาน <laughs> งอดพระจีขาคุณเลย
สมแซ่บแห้งหลายป้าบรรยากาศเย็นดีพี่น้อง ร่มกระแห้งแม่นบ่จังซี่ <laughs> ได้บรรยากาศเลยมื้อนี้ <laughs> จวดกันจนตื่นเลย ตกใจบ่แห้ง <laughs> คือสิแม่นคือสิแม่นพังอยู่นะ ฮอดฮอดจุดเด็ดแล้วครับ <laughs> มื้อนี้นะมาลิ้นซื่อๆนี้
อย่างเงิน
อืม เพิ่นถือเลขพี่น้อง พันกีบหรือว่าห้าบาทเนาะ ได้เจ็ดสิบพัน สองร้อยปลายพี่น้อง ฮอดสามร้อยก็บ่ฮอด อืมหมม่วงเนี่ยทั้งลังน่ะเป็นเอาน้ำมาให้ตัวล่างเนี่ย
สมอันนี้อร่อย
อืม
แต่ก่อนมันบ่สมเลย
โอ้ยหมวกซอมันเขาแก่แหละ
อ่า มันอ่ะ
เฮ้ยต่ำๆ
มันอันเป็นอันนี้บ่พอ
อ่ะน้ำเยอะ
เอาหมากหนึ่ง เอาหมากที่ใหญ่ๆใสๆนี่เด้อเฮ้ย
น้ำตาลบ่พอ น้ำตาลบ่พอ
กับน้ำน้ำตาลเบิดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได๋แหละน้ำตาลเบิดเนาะ มันก็เลยหมักม่วงอ่ะ
ซื้อมาเลยละ
บ่สมแห้งก็กลายเป็นหมักม่วงสม ถ้าหากินแบบว่าน้ำตาลใส่ลายหวานๆแบบ
เออ
เป็นยางย่อยๆนะพี่น้อง มันก็สิบ่สมแห้ง มาให้ไปเบิ่งเจ้าหน้าที่กัน
หามันก็เลย
หาหมักม่วงนี่ก็โอ้ยยังบ่ได้อยู่
เรื่องนี้ครับ
ได้จักนาทีเลย
หาก็ได้แปด
โมงที่สอง
อืม เอามาเผื่อกันมา บ่ยากพี่น้องเอ้ยบ่อยากกินหมักม่วงกันซอก็เอาหมักม่วงม่วงค่ำนี่เนาะม่วงปุ่ม ผมก็พ่อกระเทินได้นี่จังน่ะกระแดดได้
อ้ายสม
ลอกกราบอะ <laughs> จัดบาทเดียวเลย <laughs> เป็นจังไดพออื่น แซ่บอยู่
อืม
อึ่งโลเดียวมันสิลายยังเนาะต้มเทื่อเดียวก็บ่อยากพอ สี่หาโตก็ฮอดแล้วโล
เข้านะมันเป็นน้ำกบสีแน่ครับป้านะ สีบหลอดออกเบิด
โอ้ย ไก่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 
ไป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 
เกือบไก่ล่มคากอกเฮาเมื่อกี้
แม่ครับว่าให้กูอ่ะนะ ให้กูเอาหญ้ามาไผ่ หญ้าเอาเมื่อเอาไผ่แน่ หญ้าในตูบน้อยนะสิ
เออเมื่อวานนี่คือบ่พากันไปเลาะตลาดบ่ไปขายของบ่เห็นเลยวัน
ไปหลอกอะไรนะ ต้องวันนี้มีแนวอยากซื้อ
อ๋อ แต่เก่าเห็นไป
เฮ้ยอยู่ไหนเจ้าวัน
เห็นบ่ อยู่ในท่าจังหวะเห็น
ที่รถชวนไปดอก
บ่ อืม
บินมาตวัด
เมื่อนี้จูได้เห็ด
ดูเขาหล่นบ่
อืม ยังคือแต่งเป็นจุแล้วพอ
ว่าลองไปเบิดมากับต้นนางบนเดินเสีย
อืม
ไปไปเสียสามพัน
ขาน้ำขาในแล้วเนาะ
เอาก็เนี่ยพอนะคำคบพอมาอยู่ สอง
นวัดเนาะ
อืม
สองสององค์พอ
อืม พ่อแรง อันนะ พี่อ้ายคัตหารเด้
ม่วงข้ามแซ่บพี่น้องเอ้ย บ่สมแห้ง
อันตัวอันอันนักบ้านออกเลยได้อันแม่เนี่ยคู่ขาไม่ออกไม่ออกขาเนี่ยคู่นะ
ไม่ใช่
นี่แหละ
สวรรค์
อยู่ละครบเลย
อืม
เพิ่นก็เป็น
แกงขั้น
เพิ่นก็เป็น นุ่งเสื้อเป็นประชาชนธรรมดาแหล้วบ่
มาเขาก็จับซึกเลยแหละ
อืม ก็จับ อันนี้
เป็นคนธรรมดาแหล้วบ่พ่อ
อืมจับซึกมือนั่นนะ
อืม
ยังทันตัดสินเหมือนกันเนาะ
ก็จริงก็ก็ว่าบ่มีหยัง เพราะว่า พี่น้องเขาจะผ่าน สุสานเขา
เขาเป็นนายป่ะ พี่น้องเขาเป็นนายหลายพี่น้อง
พี่น้องมื้อนี้เฮาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อไปพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี
เพิ่นก็ว่าเพิ่น